ไรเนี่ยแตก คูณสองคูณสองคูณสองโอ้โหสวยเออหมื่นหนึ่งแล้วโอ้โหยังสวย โอ้โห โอ้โห โอ้ได้มาเท่าไหร่ท่านผู้ชม หกพันห้าร้อยสี่สิบ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับคำพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คำพารวยก็จะพามาเล่นเกม Star Bounty นะจากค่าย พี พี นะท่านผู้ชมนะมาอย่างแรกเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้คำพารวยก่อนนะท่านผู้ชมนะอ่ะเรามาเริ่มเกมกันเลยอ่ะวันนี้คำพารวยก็มีทุนอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะท่านผู้ชมนะอ่ะ bet ที่เท่าไหร่ bet ร้อยเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะหรือว่าร้อยห้าสิบไปเลยร้อยห้าสิบไปเลยนะร้อยห้าสิบไปเลยนะท่านผู้ชมนะโอ้โห ห้าสิบหมุนเจ็ดสิบหมุนเจ็ดสิบหมุนดีกว่านะท่านผู้ชมนะลองดูแตกเปล่าแตกเปล่านะเกมนี้นะสตาร์ไลท์จากค่าย พี พี นะใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะท่านผู้ชมนะอ่ะยังไงพี่ โอ้ถ้าดอกนี้ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยอุ้ย เอ เจ เค ไปหมดเลยไม่มีนะพี่โอ้โห ลองเวอร์ไปอย่างนั้นแล้วอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยวายเข้าเออคิวสวยเออคิวตายโอ้โหไหลมาไหลมาโอ้โหเยี่ยโอเคได้อยู่นะวายโอ้โห ได้อยู่นะได้อยู่นะเกมนี้นะ ได้อยู่แปลว่าอะไรนะท่านผู้ชมเออโอ้โหเออร้อยสามห้าเออ มาอีกโอ้โหเยี่ยไหลได้อยู่นะพี่ โอ้โห เออ นะ เออยังไงพี่ โอ้โหแจกหน่อยเออเดี๋ยวซื้อฟรีสปินก็ได้วะ ถ้าในเมื่อข้างนอกไม่แตกไปแตกข้างในก็ได้นะพี่นะเกมนี้นะอ่ะลองดูว่าจะแตกหรือเปล่านะท่านผู้ชม นั่งเงียบกิ๊บเลยอ่ะเออ อะไรเนี่ย อุ้ยเคสามสิบบาท อุ้ย เบทตั้งร้อยห้าสิบได้แค่นี้โอ้โห วายคิว อุ้ย นั่งเงียบเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะอ่ะยังไงใครที่สนใจอยากให้คำพารวยไปเล่นเกมไหนก็สามารถคลิกลิงก์เอ้ยสามารถแสดง เอ้ยความคิดเห็นได้นะท่านผู้ชมนะติดอ่างเฉยเลยนะท่านผู้ชมนะเออ อุ้ย เพลงก็ไม่หนุกเลยเนี่ยอู้เพลงหู นั่งง่วงมาเลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะ วันนี้ฝนตกอากาศแดดออกเป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชมเลยไม่รู้จะพูดอะไรนะท่านผู้ชมไม่แตกเลย เออวายบอกว่าไม่แตกวายเข้าเฉยนะท่านผู้ชมนะเออ อะไรเนี่ย ตั้งไปหมดแล้วโอ้วายสวยเมื่อกี้แต่ไม่แตกนะท่านผู้ชมนะ เคป่ะโอ้โหเย้ยวายก็ไม่ได้อีก โอ้ เอออะไรเนี่ยร้อยห้าบาทเออวายอีกเออนั่นแหละไหลมาหน่อยคิวโอ้โหจะได้คิวนะ โอ้โห เจโอ้โหเจก็ไม่ได้คิวก็ไม่ได้อีกเลย โอ้โห ขออนุญาตซื้อนะลองดูนะท่านผู้ชมนะหมื่นหนึ่งไปเลย โอ้เก้าสิบบาท ลองดูนะท่านผู้ชมนะไม่ลองไม่รู้นะท่านผู้ชมโอ้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ เออแปดแปด free spin นะท่านผู้ชมนะ มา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 แปด free spin มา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 ดูกัน เจ เค วาย ฟ้า บุ้มบุ้ม วายคูณสองโอ้โหสวยอยู่เออสามพันเก้า โอ้โหข้างนอกไม่แตกแตกข้างในอะผู้ชมโอ้โหอย่างสวยโอ้โหได้อยู่ เออ อย่าชมหลายนะเดี๋ยวมันเหลิงเออ ยังไงพี่ โอ้วายได้อยู่ เหลือเหลืออีกตั้งหมื่นหนึ่งนะ ซื้อหมื่นโอ้ยอะไรเนี่ยแตก คูณสองคูณสองคูณสอง โอ้โหสวยเออหมื่นหนึ่งแล้วโอ้ยยังสวย โอ้โห โอ้โห อู้ได้มาเท่าไหร่ท่านผู้ชม หกพันห้าร้อยสี่สิบหูได้หมื่นหนึ่งแล้วหูหมุนสุดท้าย ยังไงพี่ขาดทุนเปล่า โอ้โห ขาดทุนแค่นิดเดียวนะผู้ชมนะสามร้อยกว่าบาทนะขาดทุนแค่นิดเดียวนะอะ อะ หมดคือหมดนะ ลองดูลองดูหมดคือหมดนะ อะยังไงพี่เหลือหกพัน เอ้ยได้กี่หมุนได้ฟรีเท่าไหร่ฮะ แค่ห้าเองเมื่อกี้แปดโอ้โห โอ้ไม่น่าเลยนะท่านผู้ชมนะอุ้ย ไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะเหลือสามหมุนเลยอุ้ย อุ้ยระเบิดมา ขอคูณห้าอี โอ้ยคูณสามมาเลยเออ สองพันเจ็ดสองนะโอ้โหสองพันเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ อุ้ย ได้เหอะได้เหอะคูณสามคูณสี่ อุ้ยอู้สวยอยู่เออวายอีกไหลมาเออ โอ้โห สามพันเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ อู้ย ได้มาเท่านี้นะท่านผู้ชมได้มาเท่านี้จริงๆมาหมดหน้าตัก หมดหน้าตัก ขอสักสิบหมุนได้ไหมพี่ สิบหมุนสิบหมุนสิบหมุนเออ นั่นแหละสมพรปากนะท่านผู้ชมนะสมพรปากจริงๆนะต้องพกมาด้วยนะต้องพกดวงมาด้วยนะพี่โอ้โหวายโอ้โหเย้ย โอ้ สิบหมุนแต่ไม่แจกก็ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วโอ้โหสองร้อยสี่สิบนะท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ยลูกบอลนั้นมาอีกเหอะจะตายแล้วนะ ห่วย กลับบ้านดีกว่านะท่านผู้ชมนะอ่ะยังไงก็ฝากเกมนี้ด้วยนะได้แค่ไม่สามร้อยเก้าสิบนะท่านผู้ชม หูมาเว้ยมาดอกสุดท้ายขอคูณห้าคูณห้าคูณห้า จบชีวิตจบเหตุเลยนะท่านผู้ชมนะ หมื่นสองหมื่นเจ็ดเหลือสี่พันไปไปดีกว่านะท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็ถือว่า ขาดทุนนะเอาไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะท่านผู้ชมนะไม่แนะนำให้เล่นเกมนี้นะท่านผู้ชมนะอ่ะวันนี้ไม่ค่อยแจกเลยนะเกมนี้ฮอกไกโดสนะเอ้ยสตาร์เอ้ยเฮียเอ้ยพูดผิดนะขอโทษทีท่านผู้ชมนะเกม Starlight Body อะไรเนี่ยเออ พี พี นะเกมนี้ไม่แจกนะท่านผู้ชมนะอ่ะอย่างแรกเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้คำพารวยก่อนเลยแล้วกันนะอ่ะคำพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะกราบสวัสดีครับ